สวัสดีค่ะ สวัสดีวันมาฆบูชาค่ะ วันนี้วันดี หลายๆท่านนะคะ คงออกไปทำบุญและไปสร้างกุศล สร้างพลังบารมี ซึ่งอาจารย์ขออนุโมทนาสาธุกับบุญกุศลที่หลายๆท่านได้สร้างวันนี้นะคะ วันนี้ค่ะ อาจารย์เนี่ยมีโอกาสให้คำปรึกษาน้องอยู่ท่านหนึ่ง ซึ่งเดินทางมาไกลมากค่ะ มาจากปทุมธานีนะคะ มาด้วยความเศร้า มาด้วยความผิดหวัง มานั่งเล่าปัญหาให้อาจารย์ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยผิดหวังในเรื่องของธุรกิจ การลงทุน การค้า การงาน และที่สำคัญค่ะ สูญเสียแรงกาย แรงใจ ประเด็นสำคัญเลยคือคนที่ตัวเองรักค่ะ น้องคนนี้นะคะ ผิดหวังกับเรื่องของความรัก คนรักได้ตีจากและนอกใจ วันนี้อาจารย์เลยนำทริคดีๆกับวิธีการขจัดความรู้สึกเมื่อต้องเลิกรากับคนรักนะคะ ถือว่าเป็นเจ็ดวิธีแนวทางในการที่จะทำให้ชีวิตของเรานะคะ วันนี้ได้พบสิ่งดีๆ พบความสำเร็จ พบความสุข แล้วก็กลับมาชื่นชมตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันมาฆบูชา อาจารย์ถือว่าในด้านของการให้แนวคิด สิ่งสำคัญในการปูฐานชีวิตจิตใจของตัวเอง ในการกลับฟื้นขึ้นมาให้ชีวิตของเราดำเนินการต่อได้ คือคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ หลายๆคนที่ห่างพุทธเจ้าจะทุกข์นะคะ อาจารย์บอกได้เลยว่าใครที่อยู่ใกล้พุทธเจ้าเนี่ยนะคะ จะสามารถปล่อยวางกับปัญหากับวิถีชีวิต กับการเผชิญปัญหาอุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดี คำสอนของพุทธเจ้านะคะ เป็นอากาลิโก รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ ใครที่อยู่ได้ฟังคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ จะสามารถแก้ไขปัญหาชีวิตของตัวเองได้ ปล่อยวางกับปัญหาและลุกขึ้นสู้ได้ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เข้าหาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และแสวงหาคำสอนขององค์ท่านนะคะ อ่ะ มาดูกันนะคะ เจ็ดวิธีจัดการความรู้สึกเมื่อต้องเลิกรากับคนรักหรืออกหักนะคะ วิธีแรกเลยค่ะ คือการที่เราจะต้องกลับมาชื่นชมตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ นานหรือยังคะที่เราเนี่ยทุ่มเทให้กับคนที่ตัวเองรัก โดยลืมดูแลกายใจของตนเอง ลืมดูแลความรู้สึกของตนเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อแรกนะคะที่อาจารย์พูดถึงคือให้เรานะคะกลับมาขอบคุณตัวเอง กลับมาดูแลตัวเองนะคะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยดูดูดีนะคะ ทั้งในด้านศักยภาพภายใน ศักยภาพภายนอก ความรู้สึกที่ดี รูปร่างหน้าตาภาพลักษณ์ของตนเองนะคะ ข้อที่สองเลยค่ะ ใช้เวลา สิบ นาทีเนี่ยในการดูแลตัวเอง เช่น การออกกำลังกาย การสวดมนต์ การทำสมาธิ การรับประทานอาหารที่ดี การฟังแนวคิดดีๆนะคะ การฟังพอดแคสต์นะคะ กับกูรูหลายๆท่านที่อยู่ใน YouTube นะคะ ที่ออกมาพูดถึงแนวคิดดีๆ เพื่อให้เรานะคะ มีความคิดและแนวคิดบวกในการสร้างพลังกายพลังใจให้กับตนเองนะคะ ข้อต่อมาค่ะ เราจะต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง การปล่อยวางไม่ได้เพื่อใครนะคะ แต่เพื่อตัวเราเอง การปล่อยวางจะทำให้เรามองเห็นโอกาสในการเริ่มต้น มองเห็นสิ่งดีๆในชีวิตของเรานะคะ แล้วก็มองเห็นว่าเวลาณขณะนี้เนี่ยเราควรจะทำอะไรที่จะสร้างคุณค่าให้กับตนเองนะคะ และที่ผ่านมานะคะ เราเสียเวลาไปกับอะไร การที่เราทุ่มเทอะไรไปบางสิ่งบางอย่างได้ทำให้เราอะค่ะผิดหวังถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราเนี่ยจะเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งเหล่านั้น และกลับมาฟื้นฟูสภาพจิตใจและร่างกายของตนเองใหม่นะคะ ข้อที่สี่เลยค่ะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ พระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ ท่านได้ตรัสสอนบอกว่า หยุดคร่ำครวญถึงอดีตที่ผ่านมา หยุดโหยหา อนาคตที่ยังมาไม่ถึงจงเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันด้วยความไม่ประมาทนะคะ คำนี้เป็นคำที่ ดีมากๆนะคะ ที่เป็นพุทธโอวาทที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะคะ โปรดให้เรานะคะ ได้เรียนรู้แล้วก็เป็นพระธรรมคำสอนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เป็น พุทธโอวาทในการจรรโลงใจครั้งสุดท้ายก่อนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเข้าสู่ปรินิพพานนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการปล่อยวางนะคะ หรือการ การที่เราอยู่กับปัจจุบันได้เห็นว่าเรา เรามีคุณค่าอะไร เราควรจะทำอะไร เรารู้เป้าหมายชีวิตของเรานะคะ จะทำให้เราพบความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อที่ห้าเลยค่ะ เวลาของการค้นหาเป้าหมายชีวิตที่แท้จริงค่ะ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะคะ ให้เรานะคะ อยู่กับการค้นหาเป้าหมายของชีวิตที่แท้จริง ชีวิตของเราจากนี้ไปที่เหลืออยู่นะคะ เราจะทำอะไรเพื่อตัวเราเอง นะคะ เป้าหมายชีวิตของเราอะค่ะ ควรจะแบ่งออกให้ได้ให้ครบในทุกๆหกมิตินั่นเองนะคะ หกมิติเนี่ยค่ะของชีวิตคืออะไรคะ การงานการเงินความรักครอบครัวนะคะ และการดูแลตัวเองนะคะ และการส่งมอบให้กับโลกใบนี้นะคะ สิ่งสำคัญมากๆเลย มิติในชีวิตของเรา ต้องทำให้ครบถ้วน ทั้งการดูแลตนเอง ดูแลการงาน ดูแลการเงิน ดูแลครอบครัว ดูแลโลกใบนี้ ส่งมอบ คุณค่าให้กับโลกใบนี้ และตัวเราเอง และคนในครอบครัวของเรานะคะ มันเป้าหมายชีวิตจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรารู้ทิศทางว่าเราจะทำอะไรนั่นเองนะคะ สิ่งนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อหกค่ะ รักษาความรู้สึกให้อยู่ในด้านบวก การคิดบวกไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนหลอกตัวเองนะคะ แต่การคิดบวกและการสร้างความรู้สึกในด้านบวก จะทำให้เรามองเห็นโอกาสในด้านที่ดี ที่จะทำให้ชีวิตของเราประสบความสำเร็จ มีความสุขมากขึ้น การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก การอกหัก ความชอกช้ำรักอำสวง ความผิดหวังต่างๆในชีวิตสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้น การรักษาความรู้สึกของตนเอง จำเป็นจะต้องแสวงหา ใน หลายๆด้าน เช่นอะไรคะ การฟังเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจนะคะ การอ่านหนังสือ ในลักษณะที่เป็นหนังสือที่สร้างแรงบันดาลใจ การฟังข้อความดีๆ การออกกำลังกาย นะคะ การออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยเราได้มากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าการให้อาหารสมองที่ดีที่สุดคือการออกกำลังกาย นะคะ เพราะเวลาที่เราออกกำลังกายนะคะ กล้ามเนื้อทุกส่วนจะพัก แต่สิ่งที่ได้มากที่สุดคือการส่งออกซิเจนไปให้สมองของเรา และทำให้เราเนี่ย มีพลังงานที่สดชื่น โดปามีนจะหลั่ง เอนโดรฟินจะหลั่งนะคะ ความรู้สึกด้านบวกและเห็นคุณค่าของตัวเอง จะส่งผลดีมากๆค่ะ ลองดูนะคะ ออกกำลังกายวันละครึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ เอาตามความสะดวกของเราเลยนะคะ แล้วเราจะรู้สึกว่า โอ้ มันยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ เอ่อ ความรู้สึกดีๆเนี่ยค่ะ เราสร้างได้ คือการที่เราเนี่ยออกไปชื่นชมธรรมชาติ การขอบคุณตนเอง นะคะ การสร้างแรงจูงใจ การส่งมอบคุณค่าของตัวเราเองนะคะ ให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ค่ะ หรือการให้สิ่งของที่เหลืออยู่นะคะ ที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ย เอาไปให้ผู้คนที่เขาต้องการนะคะ การจัดบ้าน การดูแลบริเวณบ้านนะคะ การไปออก การที่เราเนี่ยค่ะ ไป หาความรู้สึก ไปหาบรรยากาศที่สร้างความรู้สึกในด้านบวกค่ะ จะเป็นอาหารที่ชั้นเยี่ยมเลยนะคะ ให้กับจิตใจของเราเอง แล้วก็นำพาในด้านความคิดดีๆมาให้ตัวเรานะคะ อันนี้อาจารย์มองว่าการคิดบวกนะคะ เราอาจจะเป็นจะต้องหาแนวคิด เพื่อมาหักล้างกับความคิดลบ หรือความเชื่อบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ดังนั้นนะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆ ที่อยากให้ทุกคนนะคะ เข้าเรียนรู้แล้วก็ศึกษา เอ๊ะ ความคิดบวกเนี่ย เราสามารถสร้างด้านไหนได้บ้างนะคะ ข้อต่อมาข้อสุดท้ายหรือข้อที่เจ็ดนะคะ คือเรียนรู้ที่จะฟังเสียงหัวใจของตนเอง นะคะ และเป็นตัวของตัวเอง เคยฟังไหมคะ เคยฟังความต้องการของตนเองไหมคะ ว่าเราต้องการอะไร เรา มีชีวิตที่มาอยู่ในจุดตรงนี้ค่ะ เรามีสิ่งที่ต้องการ เสียงหัวใจของเราอะต้องการอะไร ต้องการแบบไหน ต้องการมีความสุขแบบไหน นะคะ ความสุขที่เราไม่ต้องร้องขอจากใคร นะคะ แล้วเราสามารถหาความสุขได้ด้วยตัวเอง อันนี้สำคัญมากๆ อาจารย์นะคะ อยากให้กำลังใจทุกๆท่านนะคะ เวลาที่เราเจอความผิดหวัง เจอความทุกข์ เจอความเศร้าหมอง เราชอบเทอารมณ์ไปให้กับเหตุการณ์นั้นๆ ให้กับบุคคลนั้นๆ แล้วคร่ำครวญ ทำให้เสียเวลาและเสียโอกาสอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นลองหาเวลามาฟังเสียงหัวใจของตนเองว่า หัวใจของเราอะ อยากได้อะไร อยากให้เราทำอะไร นะคะ ความเป็นตัวของเราเนี่ยที่เราละเลยมา เรายังไม่ได้ทำอะไร นะคะ แล้วลงมือทำสิ่งนั้นด้วยความยอดเยี่ยม อาจารย์เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ในวันมาฆบูชาวันนี้ ขออานิสงส์ขอบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบุญที่หลายๆท่านได้สร้างกุศลในวันดีๆวันนี้นะคะ ขอให้พบความสุข ความเจริญ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ และที่สำคัญนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ฟื้นฟูจิตใจของตัวเอง อยู่ใน อารมณ์ความรู้สึกที่เป็นพลังบวกมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ